เรามาดูนะครับผมว่าใครจะชนะนะครับ ชนะแจกอะไรดีทุกคน แจกแบบ แจกเพชรไหม แจกกล่องแล้วกันนะ ไม่มีตังค์อ่ะNMSD นะครับไม่มีคู่ อันนี้มีคู่ RCG 1อันนี้ในน้องคนนั้นไม่มีคู่ลูฟี่ไม่มีคู่นะครับ ตอนนี้ได้ลงกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวไล่ตั้งแต่คนแรกนะครับคนแรกนี่ ลงเขต อะไรอะ ซากิลงซากิ CG บูลง ฮีทนะครับผม แป้งลงเครื่องบินนะครับ อันนี้เหมือนจะลงด้วยกันปะ นี่ไงมีบวกนะครับผมมีบวกกันแล้วนะฮะ ลูฟี่สับลูฟี่สับ ลูฟี่สับใส่กุ้งนะครับกุ้งทำไงกุ้งทำไง เอาสับไปแล้วสับไปแล้วโดน3ครับ23ต้องดูกุ้งครับกุ้งอยู่ไหนกุ้งอยู่ไหน นี่กุ้งนี่ กุ้งไม่แตกครับ ไม่ใช่กุ้งนี่หว่าผิดคน นี่ตอนนี้ CG บู น้องเขาลองแบบ ฝึกสับไอวอลนะครับอ๋อไอวอลไม่จำกัดนะทุกคนนะ เกมนี้มีบูนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดดิ่งด้วยกันนะครับ ดูไอ้น้องคนนี้บ้าง CGG นะครับ CGG 1อ่ะ อันนี้กำลังเก็บของนะครับผม แป้งเด็กไก่ พันเลื่อนละ น่าจะโดนยิงนะครับไม่รู้ว่าใครยิงมา เรียบร้อยครับผมได้1คิวนะครับผม PTN นะฮะได้1คิวไปแล้ว เป็นคิวแรกนะครับของคนแรกเลย ไม่รู้คิวใครได้นะครับผมว่าเมื่อกี้ไม่ได้ดู น่าจะคิว ของตัวกุ้งนะครับใช่ปะ กุ้งอยู่ไหม อยู่นะอยู่นะ อ๋อคู่ของอันนี้น่าจะ คู่ของใคร นี่ครับผมตายไปแล้วนะ คู่คนนี้นี่เองนะครับ ตอนนี้นะครับผมสัญญาณนะครับ มันเกิดขัดข้องนะครับผมต้องรีนะครับผมรีแล้วเข้าใหม่นะทุกคนนะ ทุกคนเหมือน PTN เอาไงครับผม PTN มันจะอยู่บนนะ PTN ไม่เห็นนะ PTN จะน็อกหรือเปล่า ที่โดนยิง ตอนนี้ PTN คิวไป2นะครับ เฮ้ย CGG น้องรักคิว2นะครับผมเป็นไปได้ไงฮะ สุดจริงๆนะครับผม เฮ้ยน้องแน่มากครับผมตอนนี้ ลิลลี่เรียบร้อยครับผม ดาวไปเรียบร้อยนะครับ เดสมอลเล่นะครับผม ก็ส่วนทีมแป้งและทีมใจโจป่าโจ๊กนะครับ เรียบร้อยครับตายไปแล้วนะฮะเรียบร้อย ตอนนี้ส่วนของFAM กำลังสับนะครับ มาคนเดียว เดี๋ยวหรือเปล่าไอวอลไม่จำกัดตอนนี้เราเปิดให้ใช้บริการนะ ที่สถานีนี้นะครับผม ใครสับได้ใครสับนะครับผมลูกปืนไม่จำกัดนะฮะ เอาตอนนี้ PTN นะครับผม ตายแล้วนะครับผมหมดแล้วหมดโอกาสนะครับผม ตอนนี้จะเหลืออยู่1ทีม2ทีมนะครับ3 4 5 6 7 8ทีมนะครับผม เหลืออยู่8ทีมนะฮะตอนนี้ มันจะโดนหลังด้วยอีกตัวนะครับ หลังมาแจมตี้ครับ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย มาดูของใครอาบ้างครับผมใครอานี่ กำลังจะเก็บอยู่นะครับผมแต่ตั้งไอวอลยาวๆไป แต่มาส่วนดูของ CDG ไอ้น้องรักมั่งนะครับผมยังไงเอ่ย มันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับแต่ได้คิวไป2ตัวนะครับผม สุดจริงๆ ส่วนของCGG จะบูนะครับ นี่สับกำลังสับกำลังสับ นี่ครับผมน้องเขาเป็นสาย 1-1นะครับผมประมาณสายบู1-1นะครับก็จะสับเดียวนิดหน่อยนะ นี่สุดจริงๆนะฮะ เอามาดูส่วนของกุ้งมั่งนะฮะ กุ้งทำอะไรปาระเบิดเล่นเหรอ อ้าว CGG เก็บไป3คิวเรียบร้อยครับผมเดทไปแล้วโดนอะไรเอ่ย เมื่อกี้โดนอะไรโดนระเบิดหรือว่าโดนอะไรนะฮะมองไม่ทันจริงๆเรียบร้อยครับผม3คิว CGG สุดจริงๆนะฮะ แต่ไม่รอดนะครับ อ้าว SAM นะครับเรียบร้อยลงไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือทีมของ CGG จะบูนะครับกุ้งนะครับผมแตกนะครับลูฟี่นะฮะ ส่วนของใครอ่ะเดี๋ยวประมาณ1 2 3 4 คน4ตี5ตีนะครับผม ตอนนี้เหลืออยู่5ตีนะทุกคนนะ5ตี5ตี ใครจะได้ที่1นะฮะ5ตี แจกเราจะแจกอะไรดีครับผมก็ เอาเป็นแบบว่าชื่อเราดีกว่าชื่อช่องเราดีกว่าทำเป็นสร้อยข้อมือนะครับผม WTR นะครับผม ก็ถ้าใครชนะนะครับให้ดูคลิปนี้นะครับผมทักFacebook ของพี่มาได้นะครับผม พี่จะแคปจอไว้นะฮะแล้วก็จะส่งที่อยู่มา เดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับ ถ้าดูนะไม่ดูก็ไม่ได้นะครับผม ก็ถ้าตีเป็นราคาเงินนะครับก็ไม่เยอะนะครับผมไม่เยอะไม่มากนะครับขายราคาหน้าร้าน ก็ถ้าเส้นหนึ่งก็จะประมาณตกประมาณ ที่ให้เป็นเส้นคู่นะครับผมถ้าสองคนก็ได้สองเส้นนะครับ คนละเส้นไป ไม่อยากได้ก็จะให้นะฮะ อ๋อตอนนี้สับไปแล้วนะครับผม ตาโดนยิงตาโดนยิง ไปสับครับซีจะบู๊1คิว ตอนนี้ซีจะบู๊นะครับ เป็นคนยิงอยู่นะครับผมยังไงเอ่ย ตอนนี้คนคิวที่คิวเยอะๆอ้าวใครอะแตกไปแล้วครับใครอะแตก อ้าวตอนนี้ใครงานกำลังยิงกับ CG จะบู๊นะครับผม ของทีมใครอะนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะกำลังถอยไอ้วอลถอยยาวๆนะครับ เราตอนนี้ เดือดมากเดือดมากตรงนี้เดือดเดือดจริงๆนะ มาดูส่วนของลูฟี่มั่งนะครับ ไปไม่ได้ตอนนี้ไปไม่ได้ ดู ตอนนี้ CG บู ตามแล้วครับผมตามไปแล้ว สับไม่ได้ครับผม เอาติดหัวหนึ่งนัด ไม่ตายไม่ตาย เอาตีแจมครับผมตีแจมยังไงเอ่ย มีแจมมีแจม ซีจีบูถอยใครมาแจมครับผมใครมาแจม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครมาแจมตอนนี้นะฮะ อ๋อลูฟี่ครับผมลูฟี่มาแจมครับอ้าวลูฟี่เก็บไป1 kill นะครับ ยังไง ลูฟี่มาแจมลูฟี่มาแจมมาคนเดียวนะครับมาคนเดียวเฟี้ยวๆตอนนี้เจอกับซีซีจับบูนะครับผม ซีซีจับบูอันนี้เพื่อนเพื่อนเดินอ้อมนะฮะ นี่ซีบูสับอยู่ครับผม ไหนเอ่ยยังไงเอ่ย อ้าวโดนครับผม โดนลวงลูฟี่สับเข้าไปซีจีบูยังไงเพื่อนเพื่อนยังไงครับ ยังไงยังไงซ้ำไหม ซ้ำเรียบร้อยเพื่อนปาระเบิดมา น่าจะช่วยอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้ เอาลูฟี่ถอยมาลูฟี่ถอยตั้งหลักครับ ตอนนี้มาดูทีมซีซีจะบูของซีซีบ้างนะครับผม นี่เพื่อนปาระเบิดมาแล้ว คนนี้ครับผม ยังไงฮะยังไงฮะยังไม่รู้นะครับว่า เขาไปแล้วนะครับผม <laughs> อ๋อลูฟี่ยังอยู่นะลูฟี่ยังอยู่ จะบวกกันไหมจะบวกกันไหมรอแร่ๆนะครับผม รอแร่ๆ เหมือนจะเห็นเหมือนจะเห็น อ้าวไม่ไอบอกกันนะครับอย่างนี้ตายนะครับผมอย่างนี้ตาย เพราะไอเทมระเบิดไม่จำกัดนะครับน่าจะตายนะครับผมอย่างเงี้ยเรียบร้อยครับผม ลูฟี่เก็บไปครับผม3 คิวนะครับ ตอนนี้ลูฟี่มาแรงนะครับผมมาคนเดียวเฟี้ยวนะครับ นี่ลูฟี่ตั้งไอ้วอลเก็บของ อ่ะตอนนี้เหลืออยู่ กี่ทีมเลย3นะครับ1 2นะฮะ3นะครับผม เหลืออยู่3คนนะครับตอนนี้ไม่ใช่ ทีมแล้วแหละตอนนี้3คน กุ้ง1คิวนะครับผมแตกยังไม่ได้คิวนะครับ ลูฟี่นี่ เก็บไปแล้ว3คิว ส่วนมาดูของกุ้งบ้าง กุ้งนี่ยังไม่ไปไหนครับเลือดลดยังไม่อัพเลือดนะฮะ ผมจะแตก อยู่ที่หอนาฬิกานะครับ ในส่วนของลูฟี่ ลูฟี่ยังอยู่ที่เดิม อ้าวลูฟี่โดนครับลูฟี่โดนใครยิง น่าจะโดนกุ้งนะครับผมกุ้งไงมาแล้ว กุ้งไงยิงลูฟี่นะฮะ ลูฟี่ทำไงลูฟี่ทำไง ลูฟี่มองลูฟี่มอง มอง ได้แต่มอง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  เอาแล้วครับผมเอาแล้วครับผม กุ้งลงมาแล้วกุ้งลงมาแล้วนะครับ กุ้งจะสังหารลูฟี่ได้หรือเปล่านะฮะ รอดูเลยนะครับผม ส่วนผมแตกนี่ อ้าวผมแตกเรียบร้อยครับผม โดนระเบิดนะครับ โดนระเบิดเรียบร้อยตอนนี้เหลือลูฟี่กับกุ้งนะครับผม2คนนะ ใครจะเป็นที่1นะครับผม เรามาดูกันเลยนะครับตอนนี้ยังไง สายระเบิดมาครับผมระเบิดยาวๆไม่จำกัดไอวอลไม่จำกัดระเบิดนะครับ อัพเรียบร้อยเรียบร้อยร้อยหรือไม่ยังครับผมยังอยู่ยังอยู่ เหมือนจะเจ็บเหมือนจะเจ็บยังไง เอ้ารอดครับผมยังไงเอ่ย อ้าวเรียบร้อยครับผมลูฟี่เป็นฝ่ายชนะนะครับผม โอ้โหรับไป1ไลค์นะครับก็ติดต่อพี่มานะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำสร้อยข้อมือไปให้นะครับผม WTR Film and Luffy นะครับผม WTR Film and Luffy นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแคปจอไว้นะฮะ โอเค แอนชื่อลูฟี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวทำจัดส่งมาให้ฟรีค่าจัดส่งไม่เสียค่าอะไรทั้งสิ้นส่งเลขที่อยู่เลขที่อะไรมาครับผมพร้อมกับแคปจอ หน้าเกมของตัวเองมาที่จะชื่อลูฟี่นะครับมาส่งมาที่ Facebook หลักเลยเดี๋ยวพี่ส่งไปให้โอเค ถ้าดูอยู่นะครับผม โอเคอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่แล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับนะครับ